ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ท่านผู้ชมทุกทุกท่านนะคะ มื้อนี้เนาะค่ะกลับมาอยู่ในช่องของป้าต๋อยคนมีเซ้น มื้อนี้สิพาท่านผู้ชมเนาะค่ะเนาะ มาตามต่อขอโชคลาภกับศาลดอนปู่ตาค่ะ งวดที่แล้วศาลดอนปู่ตาก็คือ เข้าเลขทะเบียนรถมาวินเนาะค่ะท่านผู้ชม เลขทะเบียนรถมาวินห้าหนึ่งห้าสาม รถไฟติดเอง ฮะ
ขนาดไม่ได้เปิดกล่องนี่
เสียงอีหยังฮั่น เสียงอีหยังหล่นตุบปะนึง
ขนาดไม่ได้เปิดกล่องนี่อะไร
โอ้ มื้อนี้เนาะค่ะมาขอโชคขอลาภมื้อนี้ก็มานำกันสี่คนเนาะค่ะเนาะคือหนุ่มอาร์มคนเดิมน้องน้ำชาแนลป้าต๋อยคนมีเซ้นส์แล้วก็บ่าวเขียดเนาะค่ะบ่าวเขียดเพิ่นว่ามาเป็นหมู่ ร้อยวันพันปีท่านผู้ชมเอ้ย บ่พ้อบ่าวเขียดจักเที่ย บ่าวเขียดพ้อบ่าวเขียด ครั้งล่าสุดปีกายปีที่ผ่านมาค่ะ ปีหกเจ็ดเนาะค่ะปีหกแปดเพิ่งสิพ้อบ่าวเขียดมื้อนี้ ก็คือ เพิ่นขอมาถ่ายคลิปนำเนาะค่ะเนาะแต่ว่าก็คือเพิ่นว่าเลยถามเพิ่นว่าบ่าวเขียดเจ้าไปไสมาเพิ่นว่าเพิ่นว่าไปขายของ ไปขายของซอยแม่ ขายหยังท่านผู้ชม ขายบักขามเทศบักขามเพีย ค่ะ ขายถุงละขายถุงละยี่สิบแต่ว่าคันนั้น <laughs> ฮะ
เขาเขียนว่าขายถุงละเจ็ดสิบ
ค่ะเดี๋ยวไปพ้อกับบ่าวเขียดเลยไปค่ะ ไปเนาะค่ะท่านผู้ชมเดี๋ยวไปพ้อกับบ่าวเขียด
ขายน้ำแม่เพิ่น
อีหยังเกาะ แต่ว่าบ่าวเขียดพ้อกันแต่ปีกายพุ่นเด้เอา เฮ้อแม่นผู้ใดนี่ ป้าด เด้อ บ่าวเขียดสวัสดีครับผมสวัสดีค่ะบ่าวเขียดไปไสมาก่อน
ลืมไอ้ไฟฉายมาออก นี่ไงวะ
พ่อบ่าวเขียดแต่ปีกาย ปีนี้เพิ่งสิมาพ้อบ่าวเขียดเออโทรศัพท์เอาบ่แม่นผู้สาวโทรมาบ่บ่าวเขียด เฮ้อ เอาผู้ใดโทรมา
เดี๋ยวเดี๋ยวเลขท้ายเดี๋ยวขอเบิ่งเลขท้ายเขียนขอเบิ่งเลขท้าย
ห้าสี่หนึ่งสอง
ห้าสี่หนึ่งสอง
ห้าสี่หนึ่งสองนะคะ
ฮัลโหล
ฮะ
ฮัลโหล เอาไหมเอาไหมเอาไหมอ๋อ
ผู้ใดโทรมา
ธรรมดาเลย
ขอโทษ
คือเบอร์เบอร์โทรศัพท์เดียว ข้างหลังนะ
ห้าสี่หนึ่งสองบ่ ห้าสี่หนึ่งสองเนาะค่ะท่านผู้ชม
เดี๋ยวเด้อ
เลขท้าย
เอาต่อ
เลขท้าย
อืม
ว่าเป็นหยังไม่โลนอันนี้เขายังไม่เปิดก่อนกันนี่
อืม
อาคานี่นี่เอาวางตรงเด้อเพ้อว่าได้
จอบเขียด นี่สีเขียว
เดี๋ยว นี่นี่
ข่อยผู้บอกแห้งแดง ตะโพงขาโลขาโล
มาแล้วมันคือจะเป็นกดสีแดงกดสีเขียว
โอ้หาเขียว
อ่ากดสีเขียว
กดรับ
อย่าไปกดสีแดงกดสีแดงคือว่างสายตอน โอ้เดี๋ยวให้โทรมาใหม่
โอ้
โทรกลับได้บ่นี่บ่มีเงิน
แบบนี้บ่ธรรมดาได้นี่
อื
จะ
ม
ผู้ใดโทรมาผู้สาวหรือเปล่า
ถ้าเบิ่งผู้ใดสิโทรมาอีกเด้อบัด
ไอ้ไอ้ตอง
หืม
โอ้โหเยตอง
บ่เออแม่นแม่นแม่น
บ่แม่น
ไอ้ หาคนในบาท
หืม
แม่
โอ้แม่โทรหา
แม่โทรหานะคะท่านผู้ชมบ่แม่นบ่แม่นผู้สาวเพิ่นดอกผู้ใดที่สิมาจีบเพิ่นก็จีบได้
เพิ่นโสด
ข่อยยังเขินอยู่
เอาแฮงเขินบ่
เขินอ่ะ เอฟ ซี ท่านใดนะคะ จะจีบบ่าวเขียดนะคะ จีบโอ้บทเอาเอาบิดบิดบิด
<laughs> มันเขิน จีบได้เห็นปะ
จีบได้
เออ
จีบได้นะคะ
เอาถามนี่คือเบหนาหนาตาโดนเนี่ย
เห็นเห็นแต่ปีกาย
มาได้
ฮะโทรศัพท์
เนี่ยมันดัง
เออมันดังโอเค
เอา
เอาต่อย
หืม
เดี๋ยวเดี๋ยวท่านผู้ชมไปดูไปดูไปดูกัน
หืมไม่หยังข้างหลังบ่
ดูข้างหลัง
อุ้ย
ท่านผู้ชม
ทำมีคน
เอาเฮ้ย
จุดเทียนท่านผู้ชม
เมื่อกี้ข่อยผ่านมาเด็กๆข่อยซ่องไปอยู่บ่มีคนจุดเทียนเด้
น้ำเอาจริงๆคืออาต่อยท่านผู้ชมครับเดี๋ยวผมขอไปดูแล้วขอขอไปดูก่อน
ไปไป
อันนี้กำลังกำลังอันนี้เห็นนะ
เอา อามที่ที่
แล้วเมื่อกี้ก่อนจะตั้งกล้องเทียนไม่
ซองซองมาอยู่บ่มีเทียนติด
ติดนะ เออ
เอาเฮ้ย
เฮ้ย ท่านผู้ชม
เอาแล้ววันที่นี่
กอฮอ
หืม
เคลียร์กอฮอ เห็นปะ
ท่านผู้ชม แปลกบ่ ยางมาที่แรกๆได้ซ่องกล้องเบิ่ง
ลองปิดไฟดิ ลองปิดไฟกันหมดเลยดูนะนะมันเทียนจริงๆเนี่ย นั่นน่ะเทียนดีๆ เอาเอา
เฮ้ย ท่านผู้ชม แปลกประหลาด
เอาลองให้เทียนออกมาเบิ่งเอา
บ่เสืออย่าลบหลู่เด้อท่านผู้ชมเอ้ย
ดูดิปิดไฟกันหมดแล้ว
อยู่ดีๆ เทียนกับ
เอาบักเทียนเอี่ยมคาเนี่ยตกใจหมด
โอ้ย
ท่านผู้ชมครับเห็นแสงเทียนไหม
อืม
เดี๋ยวบอกนะแสงเทียนออกมาได้เนี่ย
เอาอยู่ดีๆเทียนขึ้น
เออ
เอง เฮ้ยเทียนไออาร์ม
เฮ้ยท่านผู้ชมท่านผู้ชมเฮ้ยเฮ้ยเห็นไหมนั่นเห็นไหมท่านผู้ชม
แม่นบ่ตาตาตาลายบ่
บ่ตาลายอร่อยอีหลี
เอา
เรื่องจริงปะ
ล่มบ่
บ่แมนจริง
เทียนย้อนแสง
บังเปิดไฟเลยไอ้ต่อย
เอา
เห็น
เอาเพื่อเห็นอันเดียวละ
อ๋อ
อุ้ยไฟ
ไม่เป็นไร เดี๋ยวมาดูทะเบียนรถมาวินดีกว่า ที่บอกว่าประตูประตูเนาะ
เลขเข่า
ประตูห้าหนึ่งห้าสามเลขเข้าห้าหนึ่ง
อืมเลขเขา
นะครับ
แต่ว่าที่ฟ้าไฟมันออกอะนะ
อืม
นี่เนาะค่ะ
ท่านผู้ชม
ทะเบียนรถห้าหนึ่งห้าสาม
นะครับ
ค่ะ เขาเต็มเต็มๆเลยท่านผู้ชม
งวดนี้เรามาตามต่อเนาะที่ว่าเรา
แม่นค่ะ
ได้ยินไหมอะไรนะที่ว่าประตู
ประตู
ใช่
ประตูปิด
ประตูปิดเปิดที่เห็น
ปิดเปิดเอง
ของงวดที่แล้วนะครับไปครับผม
เฮ้ย
เมื่อกี้อะไร
อุ้ย
เมื่อกี้เมื่อกี้เห็นอะไรเงาแวบๆเมื่อกี้เห็นเงาแวบๆมาเขียนมาเดี๋ยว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 
เฮ้
จับเขียดนะเด้อ
ขนลุก เออเออเออ
เออจับเขียดไว้เนี่ยเด้อ
เขียนมาอยู่จุดธนาจุดธนาจุดธนาเออจุดธนาเลย ผมมีพยานอยู่ ขนลุกกิลี
ท่านผู้ชม
เขียดิเฮ้ยปากเขียด
บ่เสืออย่าลบหลู่เด้อท่านผู้ชม ตอนมาครั้งแรกซอง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาไปยัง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 
ไฟอย่างทาง
เยี่ยว่าเรา
เราบอกโอเคเอาโอเคไปไปไปอุ้ยเบาเขียดไปมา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 ท่านผู้ชมเบาเขียดเป็นคนอยากออกกำลังกายบ้างหันคืออืม
เอาเทียนดับ
เอาเทียนดับท่านผู้ชมเทียนดับ
เอาอยู่ดีๆเทียนกระดับท่านผู้ชมฮะเฮ้ย
ท่านผู้ชม
ผู้ใดปิดรถ
เมื่อกี้ได้ยินเสียงนะไอ้เขียดกับยูนินปะเขียด
เออ
ได้ยินเสียงปะเขียดได้ยินปะ
ท่านผู้ชม
บ่เขียดได้ยินบ่เป็นยังไงไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับ
ไฟออกด้วย แต่ว่าหันมาบ่ทัน
อืม
ไฟออกน้ำเลยเนี่ย
เมื่อกี้เห็นเทียนใช่ไหม
บ่าวเขียดมาอยู่ไกลอ้าย เอาอยู่ดีๆกระดับ
เทียนมีมีอย่างเทียนจู่ๆเทียนก็ติดเอง
เอาโอ้ท่านผู้ชม เทียนติดเองค่ะ
เทียนติดเองอะต่อยอ่ะบ่เขียดเดี๋ยวเตรียมของนะครับ เดี๋ยวเตรียมของมากราบมาไหว้ที่ศาลดอนปู่ตา
ค่ะงวดที่แล้วเลขเข้า
มากันสามคนกับอีกหนึ่งเขียด
ฮะ
อ๋อบ่าวเขียดมอบดอกไม้ให้
เอา
อ๋อโอเคโอเค
เจ้าก็ถือง่ามบ่นี่
มันมันมันนิดหน่อยมันก็ธรรมดาแหละ
นี่เนาะค่ะท่านผู้ชม
ดอกไม้ยื่นสาร
เอา
น้องน้ำท่านผู้ชม
มีเลขอีกบ่นี่
บ่มีนะต่อย
แตะเก้าเพิ่นเลขสิขึ้น
มีเลขสิมองสิ
เลขใบตองแหม
บ่เป็นหยังถือว่าเพิ่นให้โชคมึงมาอีกหมองหนึง
อุ้ยไม่หยังนี่
ฮะแมนมาละศูนย์ศูนย์ตอนนั้นน่ะ
งวดที่แล้ว
น่ะศูนย์ศูนย์ตอนนั้นโอ้ยหกศูนย์เอาเนี่ยถ้าบ่ศูนย์ศูนย์ก็หกศูนย์นะท่านผู้ชมเอ้ยก็เบิ่งไว้คือเก่าหาเพิ่นให้
แม่น
โอเคป่ะตามนั้นแหละนะครับ
หกศูนย์หรือว่าศูนย์ศูนย์นะคะท่านผู้ชม
แมน
คำหมากคำพู
ขนลุกนะครับเอามาเขียนเดี๋ยวเตรียมของเอาเดี๋ยวเตรียมของเดี๋ยวจัดโต๊ะดีๆนะครับ เตรียมของบอกกาวปู
เฮ้ย เอาโอ้ย
ถ้ากระตกใจอหยังแค่ล่ะอันนี้ออกมาซื่อๆโอเค
อืม
มามาเก็บ
ข้อยก็ตกใจตัวเนาะเหรอ
ท่านผู้ชม
เออ
ไปเตรียมของไปเก็บไปนี่
ตกใจกันอีหยังกระดอกกระเดียเดี๋ยวฮะ
ค่ะ
เอ้า
เฮ้ย
ฮะอะไร
บ่คือจังเสียงคน
หูอยู่ เกียด ไม่ยังเกียด
เอาเอา
ไม่ยัง
บ่
ตกใจวะ
นึกว่าที่เห็น
เฮ้ยนึกว่ายังมันน้องกูตกใจปะ
ท่านผู้ชมเมื่อ
เฮ้ย
เพื่อจะคิดเสียวสั้นหลังอะนะไปผู้เดียว
เออขนลุก
ท่านผู้ชมเมื่อกี้คือจังมีคนยาง
เฮ้ยเพิ่นเอาเป็นเอาของมาให้ท่านผู้ชม
นุ่มอาม
มีหยัง
เมื่อกี้คือจังมีคนยางไปทางนี้ล่ะ
เอาดีๆเอาดีๆ
เอ
มันมีอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่า
อยางออกจากโพ้นนั่นไหม
ฮะ
ยางออกจากโพ้นขาวๆ
แม่มาลาต่อย
อืมเห็นแวบๆเด้
เอาเอาดีๆเด้อน้ำเห็นบ่
เอ
อย่างพ่น
อยางออกจากโพ้นข้างด้านนั้น คือจะมีคนยาง
เอาสิไปเตรียมเตรียมของกราบไหว้ปู่ดีกว่า
เอาแต่เป็นว่าอีบ่นี่
อีหลี
เอามันมันเป็นเงาๆอ่ะ
อืม
เป็นเงาๆ
เป็นเงาเงาไหม
หือ
เฮ้ยเอา
ประตูรถ
ไฟออก
อีกแล้วค่ะ
ไปเบิ่งกันน่ะมีหยังบ่
มันมันเป็นอะไรยังไงไม่รู้ท่านผู้ชม
เธอให้นุ่มอามไปเบิ่งเนาะค่ะเนาะว่ามีหยังบ่
มันมีอย่างพอไปกันนี่ฮะ มันมีอะไรไหมอ่ะ ประตูประตูรถ ก็ไม่มีนะท่านผู้ชม ในรถก็ไม่มี ตรงนี้ก็ไม่มี
ได้ยินแต่เสียงหมาเห่าท่านผู้ชม บ่มีหยังแม่นบ่
บ่มีหยัง
บ่มีอาต่อย
เอาหาหนึ่งออกไปแล้วบ่แน่เด้อหาสามมาที่หนึ่งห้าสาม
ไปนะคะท่านผู้ชม
ไปเข้ามาเข้ามาเข้า ปากกาวาบ่ไอ้นี่มาอาต่อย
ค่ะ ไปเนาะค่ะท่านผู้ชม
ไปเตรียมของ บอกกล่าวกราบไหว้ดอน
อืม
แม่นค่ะ
ปู่ตานำกันค่ะท่านผู้ชม
ไปค่ะ
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ท่านผู้ชม
สวัสดีทั้ง
เอาไม่
นะครับ
สามช่องเลยนะคะ
ทุกทุกท่านนะครับ
แม่นค่ะ
อยากจะบอกว่า ใครจะหน้าขาวกว่ากัน
เดี๋ยวจุดเทียนก่อน
มันขึ้นอยู่ที่ไฟนะ
โอ้ยก็สู่นุ่มอามบ่ได้แล้วเนาะ
อืม นะครับเออไปดูนี่คือออร่าขึ้นไหม
เฮ้ย เอา
เบ้าเขียนไหม
นุ่มอาม
ฮะ
เขาเฮ็ดแบบไรนี่ เดี๋ยวเดี๋ยว
กดขึ้นเทิง เออ เบ้าเขียนเป็นไดเนี่ยที่ว่าเด็กไก่น้องน้ำ
เดี๋ยวค่อยเตรียมจุดเทียนก่อนเนาะค่ะท่านผู้ชม
มีความรู้สึกใดได้ครับ
เอาละ
จุดเทียนก่อนนะคะ
ฮะ
ตอนนี้ไม่หายมีอยู่
โอ๊ย
อ๋อ
เขียดจะเอามาเล่นจะเอาของปูมาเล่น
บ่าวเขียดท่านผู้ชมครับ
เออเอาเถอะเอาเถอะ
คือบ่าวเขียดเนาะ ช่วงระหว่างเก็บ น้ำเก็บเนี่ยเพิ่นจะเอาดอกไม้นี่มอบให้น้องน้ำเอาให้มอบให้เพิ่นนะเพิ่นไหน
<laughs>
มอบดอกไม้ให้เพิ่นนะ
มันสิบาปบ่นี่
มันจะถือย่ามบ่โอเค
บ่ถือย่ามแล้วดอกไม้ปูเด้
เออถือย่าม
อืมดอกไม้ปูได้
อ่ากระดาษหนึ่งสองสาม
<laughs> ให้ผู้ใด
อืมไม่มา
ให้แบบนี้ป่ะ อ๋ออันนี้คือให้แบบใหม่เป็นการเซอร์ไพรส์มานี่
เอาให้ไหม
เอาหนึ่งสองสาม
โอ้ย เนื้อรักเว้ย
หยอกเลยที่สุดครับท่านผู้ชมเนาะพ่อให้ได้มีสีสันซื่อๆนะครับผมเนาะ
เอาไปไว้เอาไปตั้งไว้เพิ่นแม่น
เอาเย็บให้แน่เฮ้ย
เฮ้ย
เอ้า
บ่ทันได้หยิบอยู่
เอาบ่ทันได้ว่าเย็บออกแล้ว
เอาละเอาตัวนี้เลย
กำลังสิให้นุ่มอามเย็บ อุ้ยเสียงหนูบ่
หนูบ่
หนูยังที่คันปันนี่
บ่คือเสียงหนูแหลนจุดๆๆๆจังซี่
เอาอยู่เฮียนกับหนูหนูแลนจังซี่เด้
เออเออเออแม่อยู่
อันนี้หนูอะไรกัน
โอ้
ได้ได้ไปเอาจอดจุดเลย
หนู
นะครับท่านผู้ชม
น้ำน้ำอะไร
ข่อยดูดิข่อยไม่ยังเนี่ยข่อยไล่ตาไฟ เออ
นึกว่าเหลี่ยมตาหัวบ้าวเขียด
มันไล่ตาครับท่านผู้ชมไล่ตาอีหลี นี่ข่อยพูดพูดดังไกลๆนิดนึง
อู้มีไฟเด้อบ่าวเขียด บ่าวเขียดมีไฟเด้อ
เอาของแท้ได้
เอ๊ะสี่นะอะไรอ่ะ
เออ ของแท้ได้ดิของแท้ได้นี่เบ้าเขียด บ่ไม่หรอกครับท่านผู้ชม นานๆมาครั้งหนึ่งทีนานๆโผล่มาที นะครับ ซึ่งเขาบอกว่าได้ยินข่าวว่าแถวบ้านอาต้อย ไก่พักกันไต่เขียนกันปะ
แม่น
ไปเก็บโตดิหอมปะ
หอม
เอาไอ้นุ่มอาม
มือ
บ้าวเขียดพอเล่าแตะปีกาย
มันถูกหอมมือมันหอมอ๋อ
อ๋อ
บ้าวเขียดพอเล่าแตะปีกาย
เดี๋ยวดิคอยถามว่าเห็นตัวแบบนี้ถูกหอมปะบอมือโอ้อีกแล้ว
บ่ว่าเพิ่นให้น้องน้ำจับจังซี่เพิ่นเอาไปดูที่เขาจับ เขียดไปเลย
บ้าวเขียดเนาะท่านผู้ชม
บ่แม่นหยังดอกค่ะเคยสิจีบเพิ่นอยู่เทื่อนึงแต่ว่าเพิ่นบอกว่าเพิ่นบ่โสด
แมน
อืม
เป็นใน เป็นในช่วงนี้เดี๋ยวได้นี่นี่ก็ได้ก็ได้ก็ได้นี่ก็ได้
เพิ่นบอกว่าโอ้ยอายเสียใจนำเด้ออายบ่โสดแล้ว มักอายสาเกินไปเพิ่นว่า เขามีไฟอยู่
มีไฟอยู่
ไม่มีอยู่ไฟ
โอ้ข่อยมีไฟอยู่
โอ้
อืม
อืม
มันสิใหม่กัน อุ้ย บ้าวเขียดเฮ็ดหยังเว้ย
มึงมึงได้ทุนมั้งหัน
บ่เด้อ
เอาดีเอาดีมึงได้ทุนบ่ โอเคโอเค มาต่อ นะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวจะได้มากราบมาไหว้ไปพร้อมๆกันนะครับกับศาลดอนปู่ตานะ
ค่ะ
ที่อยู่นะเฮ้ยได้ยินหมาหอนหมาเห่า อืม นะครับอ่ะ ตั้งนะโมไปพร้อมกันครับผม สาธุ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อ่ะ สาธุสาธุเด้อ
เออ
โอ้ย
เอา ขีดถูบ
คือสิเออเร็วแท้
ขีดถูบเฮีย
เอาไหม นะโมเอาเดี๋ยว
บ่บอก
เอาบอกเขาดอก
บอกเก้า
สาธุสาธุเด้อดอนปูตา หรือว่า หลวงพ่อเชื่อ มึงนี่เนาะ เออมึงนี่ลูกหลานมากกันสามคนกับอีกหนึ่งโต คนมานี่ คนละ มื่อนี้ลูกหลานมากกันสี่คนนะปูเดอร์มีหนุ่มอาร์มคนเดิมเบ้าเขียดน้องน้ำปลาต่อย นะครับมื่อนี้พากันมาขอโชคขอหลับมาตามตอนให้ เอฟ ซีเดอปูเดอร์งวดที่แล้วเขาว่าเกาะ
เข้า
ตัวไหนก่อน
เขาเลขทะเบียนรถห้าหนึ่ง
เลขทะเบียนรถห้าหนึ่งนะปูเดอร์
ค่ะ
มื่อนี้ปูถ้าปูที่ให้โชคให้ลาภลูกหลานก็สิมาขอเลขธูปด้วยกันแล้วก็เลขเขย่าเซียมซี่สองอย่างพ่อเดอปูเดอร์ในฐานะ
หืม
บักเขียดมันหัวตะโพมาเสียนี่ กะสิให้มันเขย่าเซียมซี่ถูกต้องไหมเนี่ย
อืม
แม่นค่ะ
แม่น
อืม
เพิ่นเขินเพิ่น
โอ้เถอะนะ
ขึ้นมา
อ่ะ
ดีใจ
อ๋อโอเค
แสบตา
เฮ้ย
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังเขาบ่ต้องไปไประแวงนะปูเดอร์ของงวดประจำวันที่
สิบหก
สิบหก
สิบหก กุมภาพันธ์นี่พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนี่
กุมภาพันธ์ หกสิบแปดนี้นะคะ
ข่อยก็ตั้งสีบอกว่าสิบหกกรกฎาคมเด้บอแมนครับผมสิบหกกุมภาโอเคนะฮะ
ผมพา
โอ้กุมภา
กุมภา
โอเคครับผมอาปูจัดไปตรงๆนะปูเด้อสามตัวตรงๆนะปูเด้อสาธุ
เอา
อืม ไปอย่าง
เดือนกุมภาบ่
อืมสิบหกกุมภา
เอาวันเกิดมาวินตอนสิบหกกุมภา
อ๋อ
เออ
เฮ้ย
ไหน
เอา
อะไร
เฮ้ย
เซียมซี
บ่ได้บ่ได้บ่ได้ไก่เซียมซี่เลยเด้อนี่
ท่านผู้ชมจริงๆนะครับ เดี๋ยวเอาออกซิกันเลย
ว่าสิเอาธูปมาปัก
เดี๋ยวเอาดีกว่าสิ ไว้กันเอาต่อเอาเอา ผ่านได้ผ่านได้ หรือว่าปูว่ามันอยู่ไกลโพดปูที่ให้เขายังบ้านตรงนี้
อุ้ย
นะว่าเขียน
จริง
อ่ะ บ่เป็นหยังพยายามทำใจนิ่งๆไว้นะครับคือเราจะนิ่งๆไว้ ขอโชคขอลาภปู่โดยตรง
สาธุ
เขียนยับไปอีก
นะครับ
บ่าวเขียด
ด้วยการให้เบาเขียดเข้าหยอด ซี เอ็ม ซี นะครับสามตัวตรงๆนะครับนะของงวดประจำวันที่ไหนนะ
สิบหก
สิบหก
สิบหกกุมภาพันธ์
กุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
นะครับ อ่ะเบาเขียดครับเอาเอาต่อย
แม่นค่ะ
เดี๋ยวเพิ่นไหว้ครูอยู่
เอาวะ โอเค อ่ะเขย่าครับผม อืม
สนุกเด้อ
เออขอปู่ดีๆ
มัน ขอได้ที่เสียงไม่ดีเด้อกู
อืม ทำไมวันนี้ก่อน
บ่ได้ดีได้ หาผมได้หนาเขาเนี่ย
ฮะ
ไอ้คนแต่เห็นหน้าเขาเนี่ย
สาธุ
อ๋อ
อ่าแต่เห็นหน้าเขานะ
เซียมซีมาวินเนี่ย
ฮะ คุณพวิน คอยรุ่นยากอีหลีเลย
ฮะ
ท่านผู้ชมครับ ไม้แรกหล่นลงมาแล้วนะครับผมนะ
ค่ะไม้แรก
กับบ่าวเขียดที่เขย่าเป็นไม้แรกนะครับ ได้มา ไม้เลขแปดครับผม
หมายเลขแปดค่ะ
แปดนะครับ
หมายเลขแปด
หมายเลขแปดนะคะ
ซึ่งดูจากกล้องแล้วหน้าขาวซะเหลือเกินนะครับผมนะ ไฟนี่ใช้ได้ดีมากเลยอ่ะครั้งที่สองครับ อ่ะ บอกปุยเด้อปุยโอเค ต้อง
สาธุเด้อกู
อืม
วันนี้ฝันดีเด้อ
ดี
โอ้ฟันดี
อ่าอ่าหนวดให้อ๋อฝันดีอ๋อปูฝันดีไปที่สอง
ฟันดี
อืม
โอเค
หมายแรกหมายเลขแปด หืม
หมายที่สองครับผม ได้มาหมายเลข หกครับผม
หมายเลขหกนะคะแปด
แปด
แปด
หก
หก
หก ว้าวพอดี
แปดหก
โอ้ย
โอ้ย
เทียด เกิดเก๋มากป่ะนี่
เอา บอยืนอยู่ซื่อ
โอ้บอกข่าวเนาะ
เออแมนอีดี โลนมาหรือว่าเดี๋ยวกี่บางที อ่ะในสามปูแล้ว
อืม แปดหกค่ะ
เหมือนได้ยินเสียง
โอ
หืม้
เอาลนสองมาแล้วต่อย
ไม่
มาเก็บมา แปดก็คือครั้งแรก
แปด
แปดหก
แปดหกเนาะ อ่ะครั้งที่สามครับได้มา หนึ่งสอง
แปด
แปดหกกับหนึ่ง
แปดหก
หนึ่ง
หนึ่ง
สอง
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 หรือว่าแปดหกหนึ่งสอง
แปดหกหนึ่งสอง
แล้วแต่ท่านผู้ชมเอฟ
แปดหกหนึ่งสอง
ซี ทุกคนจะวิเคราะห์หรือวิจารณญาณในการรับสลับ ว่าเป็นยังต้องใจนิ่ง วิจารณญาณในการรับชมเอานะครับดูเป็นแนวทางนะครับผมนะ ก็ได้ประมาณนี้มีแปดมีหกมีหนึ่งมีสอง
แม่นค่ะ
ผมไม่อยากจะพูดเรื่องโรงเรียนมาวินเยอะ
แปดหกหนึ่งสอง
แปด
ถ้าพูดโรงเรียนมาวินเยอะเนี่ยมันจะสับสน
เอา
เอาให้ไปวิเคราะห์เอากันแล้วกัน
อุ้ย
เฮ้ย
ปังแท้
อืมได้ยินเสียง
ปังว่ะ
ปังแน่นอน
แปดหกหนึ่งสอง
นะครับท่านผู้ชม
ค่ะ
แปดหกหนึ่งสองนะครับ
ยานุ่มอามแลนนี่จ้ะ
เดี๋ยววันนี้เนี่ยเรียกเลขทูปไม่หมดหรือยังนะ
ยังเลขถูกข่อยหัก
เลขทูปครับว่ะ
อืม
อ่า เลขทูปนี่ อ่า ไอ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 ลน
อืม
ลนได้ไหม
แม่นมันหล่นลง
มามาไม่ <laughs> ลน
ลนได้ไหม
ลนได้ไหม
โอ้ โอ้ย
ไม่ใช่ลน
ฝ้าวแม่นบ่
ลน โอเค ลน
โอ้ยแต่ผู้ชม
เออ
จากที่แบบว่า อหย่าง
บอกจะอันนี้คอยคอยคอยหูแล้วว่าว่าเกิดจากสาเหตุหยังการหลอกกังเว้นเขาเคยมากังเว้นไหนตลอด
อืม
แม่นตลอด
ว้าย
ก็หลอกใครตัวบ่มีลิงพร้อม
ไอ้ระว่างได้กลางค่ำกลางคืนนี่มันลนมันหลายได้ตรงไหนใบมันสังกะสีปู จนอย่างนี้เลย อืม
อุ้ยโอ้ย
เฮ้อ
ตื่นเขียด ตื่นหนาเขียด
อ่า มาอ่าว่ามันลนอ่ะต่อยลน
หล่น
โอเค
พอแล้วพอแล้วหายแล้ว
เอาลนใช่ไหมอ่ะพอละอ่ะพอละมันแดงเจ็ดแปดแล้ว อ่ะท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเอากล้องผมว่าต้องรีบกลับมาแหละเพราะว่า
ยังไม่เตือน
มีความรู้สึกว่า
โซน
มันมันมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ นะครับแต่วันนี้เรามาขอโชคขอลาภมาตามต่อให้นะครับท่านผู้ชมเด้อเพราะว่า
แม่นค่ะ
แม่นค่ะ
มาวินไม่มาช่วงนี้ท้องเสียใช่ไหม
แม่น
เออท้องเสีย คอยบอกไว้แล้วว่าอย่าไปกินบักย้อมอย่าไปกินบักย้อมกับบ่เสียข่อยมาวิน
อืม กินบักย่อมสตี้กินบักขาม
มาขามอ่ะ
บักขามอันเพิ่นอันไปร้องเพลงแหม
โอ้ยบักคนว่าอยู่ว่ามากินน้ำมันดี
เพิ่นว่ากินบักขามกับเกลือมันสุ่มคอว่าซั่น
ก็เลยว่าบ่บ่อยากกินเอาที่หลังจะไปหากินได้มาวินเด้อเศร้าเลยเด้อเจ้าเศร้าเด้อเศร้าเด้อ
ค่ะ
อ่า
มาโอเคครับผมท่านผู้ชมนะไปไปดูนะครับผม
ค่ะไปค่ะ
ไปครับ
ไปค่ะ
ขันเบ้าเกือบไปว่าเป็น
เออ
นะคะท่านผู้ชม
ค่ะไปเนาะค่ะ
ไปดูเลขธูปด้วยกัน
ฝ่าๆเด้อ ไอเลี้ยวฝ่าๆนี่เด้อนำ
แต่ว่ามื้อนี้มื้อนี้มาก็เป็นตาย้านอยู่เดะเนาะ
ไปครับผมท่านผู้ชม
เว้ย
เฮ้ยเบ้าเขียนไปยัง
กระเด็นกระเด็น
ฝ่าๆ กระเด็นกระเด็น
เนาะบ่าวบ่าวเขียด
ใจเต้นใจเต้นคนว่าใจเต้น
ท่านผู้ชมเลข
ว่า
อ๋อ
ธูปเออ
กระเด็น
กระเด็นปะ
ฮะ
เดี๋ยวนะคะแป๊บนึงนะ
กระใจ
อ๋อกระใจ
แม่กระใจ นะครับเลขทูบได้มาเท่าไหร่นะ
เลขธูปตัวใด
สี่ศูนย์สองนะคะท่านผู้ชม
ถ้าไม่สี่ศูนย์สองก็ห้าศูนย์สอง
หือ
ค่ะ
ใช่ไหม
สี่ศูนย์สองหรือว่า
เดี๋ยวถ้าไปเบิ่งเลขธูปเนาะค่ะเนาะให้
หาศูนย์สองบ่
คล้ายๆเป็นห้านะ
ช่องน้องน้ำกับน้องอามเบิ่งก่อน
ห้าหรือสี่
แต่ว่าท่านผู้ชมเอ้ยหลังคาปูแหม
ห้าศูนย์สองหรือสี่
เบิ่งดู
สี่ศูนย์สองนะคะท่านผู้ชม
งาไม้หล่นหักลง
นะครับ
หลังคา
หรือห้าศูนย์สอง
ท่านผู้ชม
บ่แม่นมันเบิ่งเป็นหาที่ยังมัน
เบิ่งหลังคาหยุบลงเลย
คะ
มันเป็นตัวตัวตามมันไหม
อ๋อ
อืม
ของงวดวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
ครับผม
นี้นะคะท่านผู้ชมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะท่านผู้ชมเนาะ
ครับผม ลองแคปแล้วก็ไปวิเคราะห์ดูนะครับท่านผู้ชมนะ
ค่ะ ไป
โอเคนะครับท่านผู้ชม
โอ้ยโอ้ย
อืมโอ้ย
โอ้ย
บักเกียดตกใจหมด
ตื่นกัน
รักนะ
นะครับ
ฮะ
โอ้ย
มานำกันตื่นกันเด้อค่ะ
มากับ
ว่าแมน
ท่านผู้ชม
เบาเขียดนี่
มัวแต่มึงในกล่อง
เดี๋ยว
โอ้ย
บางเทียเด้อเอาตรงเด้อ มากับเบาเขียดนี่บางเทียนี่
อืมเฮาก็ตกใจนำเด้เออ
เข้ากับตกใจบางทีเขาเขาเข้ากับยานเนี่ยแต่เพิ่นนี่เพิ่นสิออกหน้าตาเพิ่นแต่ตลกอยู่แล้ว
แม่น แม่นค่ะ
นะครับในบางเทีย
เอานี่เนาะ
นะ
ระวังมันนี่
ค่ะเลขธูปเลขธูปนะคะ
อย่าแลนหนีจากกันเด้อกุญแจ
อ่า
เดี๋ยวว่าเขียด
รถน้ำข่อย
เออ
ผู้ใดสิแลนก็แลน
เลขธูปสี่ศูนย์สองเนาะค่ะ
กับว่าเป็นยังครับไปได้หมดมา
นะคะ
สี่ศูนย์สองหรืออะไรเนี่ย
หรือห้าศูนย์สอง
ห้าศูนย์สองบ่
เมื่อกี้เห็นตัวไหนก่อน
สี่ศูนย์สองหรือห้าศูนย์สองค่ะท่านผู้ชม
หัวนะ
มึงเห็นตัวไหน
ค่ะขอให้โชคดีค่ะ
เนี่ย
บ่แมนเห็นเป็นเลขตัวหยัง
ห้าเก้า
หืม
ห้าเก้าเบ้าเขียนเป็นหาเก้า
บ่าวเขียดเห็นเป็นห้า
เราเขียนเห็นเป็น
เออแต่เบิ้งเบิ้งเนี่ยมันหาเก้าวะแม่นปะ
เก้า
เนี่ย
แมนอยู่เบ้าเขียนเห็นเป็นหาเก้านะครับท่านผู้ชมเนาะ
อืม บ่าวเขียดเห็นเป็นห้าเก้าเนาะค่ะท่านผู้ชม
เออไปท่านผู้ชมครับ ผมว่า
เอาเป็นอหย่างที่เทิงหลังคาเพิ่น
อาต่อยมันมันเป็นแบบว่า
ป๊าดหลังคาแม่ท่านผู้ชมเอ้ย
ไอ้อาม งามอ่ะเฮ้ย รถ
เอารถออกไฟอาม
ฮะ ไฟออกรถ
รถไฟออก ฮะ
ไฟบ่ เออ
รถออกไฟ
เสียงหยัง
มันบ่แมน ไฟมันติดอยู่รถ โอเค
เออ
น้ำกุญแจอยู่นี่ปะ
กุญแจอยู่นี่เฮ้ย
เฮ้อ
ท่านผู้ชม
ไป หาหนึ่งออกไปแล้วมั้ง
แมน
เหลือหาสาม
หาหนึ่งออกไปแล้ว
มาเขียนแต่ตัวไหนก่อน
หนึ่งเก้า
หนึ่งเก้า
ฮะ
อ้าว
ตัวไหนก่อน
หนึ่งเก้า
ฮะ
เนี่ย
เอาตัวไหน
ตัวตัวไหนบ่าวเขียดสี่เบิ้ง
ตัวไหนเอาตัวไหนเอา
ตัวไหน
นี่
ห้าเอาแล้วนะเอาใหม่นะ
เอาเนี่ยห้า
ฮะ
ห้าห้าสอง
อืม
ห้าห้าสอง
ครับ
ห้าห้าสอง
ถ้ามึงบอกว่าฮ่าฮ่าฮ่ากูจะไปอุดรทันที พอยังไม่ดีกูสิไปจ้างเสียงอีสาน
ไออาร์ม
โอเคเหรอ
เนื้อสาร
ฮะ
พ่อหามาหนึ่งเก่าหายไปกับตา
มันกองกระตาอย่าไปถือซาบาวเขียนนะครับบาวเขียน
แมนค่ะท่านผู้ชม
แมนค่ะ
เออเป็น
โอ้ย
อุ้ยตกใจหมด
อย่าฝ่าไปรับเทียน
ไปท่านผู้ชมไปเอาเอาอย่างนี้เดียวต่อไปมันเลื่อมมันยังอยู่เนี่ย
เขียดเขียดเขียดเป็นไล่ตางเหรอท่านผู้ชม
เลื่อมดี เออท่านผู้ชมมัน
โอ้ยโอ้ย นี่เนาะค่ะท่านผู้ชมกะ
ผมว่าเอาแค่นี้ดีกว่านะครับท่านผู้ชมนะ
สำหรับมื้อนี้เนาะค่ะอย่าลืมนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วย นะครับหนุ่มอาร์มคนเดิมครับ กับทาง
ป้า
ดอนปู่
ป้าต๋อยคนมี
ต๋อยคนมี
ตา
เซ้นทาง
เซนส์
นะคะท่านผู้ชมเนาะ
เอ่อน้องน้ำ Channel นะครับขอให้โชคดีแต่ที่รวยๆกันทุกคนนะครับผมนะ
แล้วก็ทีมงานด้วยนะคะ กะสำหรับมื้อนี้วันนี้อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เดี๋ยว
เอางาไม่หักต่อหน้าต่อตาเลย
เออ
เฮ้ย
ท่านผู้ชม
ถือไผบ่เมื่อกี้
คือ
ถือล้างน้ำบ่
บ่ถือแขนน้ำพร้อม
เมียน
ถือแขนพร้อม
นะคะท่านผู้ชม
ป้าท่านผู้ชม
เอ้างาม
งาไม่หักต่อหน้าต่อตา
บ้องบ้องนี่เนี่ยอยู่นานแล้วแม่แม่
ฮะ เออหรือมันมาจะใส่มันเนี่ยมันมันถือแขนนะมันหันเนี่ยเอาต่อย
หนึ่ง
เอา
ถือแขน
มาจังไดท่านผู้ชม
พอตกใจมาว่าหันกำลัง
ไปท่านผู้ชม
โอ้ย
จะอยู่ดี
บ่ไหวแล้ว
โอ้ยโอ้ยโอ้
ไปท่านผู้
ต้อง
ยโอ้ยเอา
ชมครับโอเค
กลับบ้าน
เอาเอาเอา
ครับท่านผู้ชม
นะคะท่านผู้ชม
เดี๋ยว
มีอย่าง
ต้องลา
ขอกลับดีกว่าครับผม
แปลก
ลากลับแล้วนะคะท่าน
นะครับขอให้โชคดีนะครับท่านผู้ชมนะ
ๆก็ตามเกียค่ะ
ผู้ชมเนาะ ค่ะ
เฮงๆรวยนะครับ
กะสิประมาณนี้เนาะค่ะท่าน
อย่าลืมนะคะฝากกด
กับที่ศาลดอน
ผู้ชม
ไลค์กดแชร์กดติดตาม
ปู่ตาเดี๋ยว
ฝาก
ช่องน้องน้ำ
ไว้เจอกันใหม่ครับผม
กดไลค์กดแชร์กด
Channel ด้วยนะ
ที่สวัสดีครับ
ติดตามด้วยนะคะ
คะท่านผู้ชมแล้วก็
สวัสดีครับ
ทางทีมงาน
ทีมงานทุกท่านนะคะท่านผู้ชม
สุขุสุขคนค่ะ
ค่ะสำหรับวันนี้กลับก่อนค่ะท่านผู้ชมสวัสดี
ค่ะ
มันขนลุกเลย
ค่ะ
มื้อนี้วันนี้ขอตัวลาไปก่อนด้วยค่ะ
ขนลุกแห้งดิ
โชคดีลำลำรวยๆกันสุขุสุขคนเด้อค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ